เล่าเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ EP5 เรื่องความเชื่อ นาคสร้างเมืองเชียงแสน ความเชื่อว่าพญานาคสร้างเมืองมนุษย์มีหลายเรื่อง หนึ่งในนั้นเอามาจากเรื่องตำนานสิงหนวติกุมาร เมืองที่พญานาคสร้างมีชื่อว่า นาคพันธุสิงหนวัฒนคร ต่อมากลายเป็นเมืองโยนก หลังจากนั้นคือเมืองเชียงแสน โดยนาคชื่อพันธุนาคราช เนื้อเรื่องเล่าความเดิมว่า ก่อนหน้าที่สิงหนวติกุมารจะมาบริเวณนี้นั้น ในอดีตบริเวณนี้เป็นบริเวณแคว้นสุวรรณโคมคำมาก่อน และสิงหนวติกุมารก็พาผู้คนมาจากนครไทยเทศ เพื่อจะมาสร้างเมืองใหม่ จึงมาเจอพื้นที่ดังกล่าว แล้วพญานาคที่อยู่แถวนั้นรู้เข้าก็ช่วยสร้างบ้านแปลงเมือง เมืองที่พญานาคสร้างมีชื่อว่า นาคพันธุสิงหนวัฒนคร ต่อมาก็กลายเป็นเมืองโยนก แล้วต่อมาก็คือเมืองเชียงแสน ใจความที่กล่าวถึงเขียนไว้ว่า วันนั้นยังมีพญานาคตัวหนึ่งชื่อว่าพันธุนาคราชนั้น ก็เนรมิตตนเป็นพราหมณ์ผู้หนึ่ง แล้วก็เข้ามาสู่ที่อยู่เจ้าสิงหนวติกุมาร แล้วก็กล่าวเชิงสิงหนวติกุมารว่า ดูกรเจ้ากุมาร ท่านนี้เป็นลูกท่านพญามหากษัตริย์ หรือว่าเป็นเศรษฐีและคหบดีกุมภีพ่อค้า อันชา ลูกบ้านใดเมืองใดมาชา เจ้ากุมารมานี้ประโยชน์อันใดชาว่าอั้น เจ้าสิงหนวติกุมารกล่าวว่า พราหมณ์ดูก่อนท่านพราหมณ์ เรานี้ก็เป็นลูกมหากษัตริย์ ตนชื่อว่าเทวกาล อันเป็นเจ้าเมืองราชคฤห์หลวงโพ้นแล เรานี้มาเพื่อจะแสวงหาที่สร้างบ้านแปลงเมืองอยู่แต่ว่าอั้น เมื่อนั้นนาคพราหมณ์ผู้นั้นกล่าวว่า ดีแท้แลท่านจุ่งตั้งอยู่สถานที่นี้ให้เป็นบ้านเมืองอยู่ทื้อ จักวุฒิจำเริญดีบรมวนะด้วยข้าวของสมบัติแด ประการหนึ่ง เล่าซ้ำเสิกทั้งหลาย เป็นต้นว่าเสิกมหานครเมืองใหญ่ทั้งหลายจักมารบก็เป็นอันยากเหตุนั้น น้ำแม่ใหญ่ทั้งหลาย สะเภาดนกาก็บ่รอดแล้วว่าอั้นแล้ว แต่ว่าให้มีศักดิ์มีใจรักยังคนแด่สัตว์ทั้งหลายเถอะว่าอั้น เมื่อนั้นเจ้าสิงหนวติกุมารจึงกล่าวว่า ดูกรท่านพราหมณ์ ท่านนี้อยู่ฐานะที่ใดอยู่บ้านใดเมืองใด ท่านมีชื่อลือชาประการใด นาคพราหมณ์กล่าวว่า ข้านี้มีชื่อว่าพันธุพราหมณ์ อยู่รักษาประเทศที่นี้แต่เช่นเค้ามาแล ท่านจุ่งใช้สัปปุริสบ่าว เพื่อไปทวยดูที่อยู่แห่งข้าเถิด ว่าอั้นแล้วก็จะลาหนีไปแล สิงหนวติกุมารก็ใช้บ่าวเพื่อนไปดูด้วยดูเจ็ดคนแล ครั้นว่าทวยฝ่ายหนหรดีไกลประมาณพันวาแล้ว ก็ลวดกลับหายไปเสียแล เมื่อนั้นคนใช้หันเป็นสันนั้นแล้ว เขาก็กลับคืนมาบอกแก่เจ้าแห่งเขาตามดังเขาหันนั้นซูอันแล เมื่อนั้นสิงหนวติกุมารได้ยินคำอันนั้นแล้วก็สะดุ้งใจอยู่แล ส่วนนาคพราหมณ์ผู้นั้นก็เอาเพศเป็นพญานาคแล้วก็เที่ยวบุ๋นไปฮื้อเป็นเขตชื่อเวียงกว้าง3,000 วารอดสู่ก้ำแล้วก็หนีไปสู่ที่แห่งตนแล ครั้นว่าค่ำคืนนั้นรุ่งแจ้งแล้ว สิงหวนติกุมารท่านก็หันเป็นประการสันนั้น ก็มีใจชมชื่นยินดีแล้ว ก็ให้หาพราหมณ์อาจารย์มา แล้วก็ถามพราหมณ์อาจารย์ว่า พราหมณ์ผู้มาบอกให้เรานี้จะเป็นเทวดาบุตรเทวดาหรืออินทร์พรหมอันซาว่าอั้น เมื่อนั้นพราหมณ์อาจารย์จึงกล่าวว่า ตามดังข้าผู้เฒ่ามาพิจารณาดูแล้ว ดูนี้จะเป็นพญานาคแสดงว่าอั้น เมื่อนั้นก็พร้อมเข้าแต่งเรือนหลวงแปงหอเรือแล้วบรมวนะก็เข้าอยู่เป็นเมืองอันใหญ่แล้ว พราหมณ์อาจารย์นั้นก็พิจารณาเอาชื่อพญานาคว่าพันธุนั้นกับชื่อกุมารผู้นั้นชื่อว่าสิงหนวติกุมารสมด้วยกันแล้วจึงเรียกเมืองนาคพันธุสิงหนวตินครนั้นแล